คิลเลียน เอ็มบัปเป้ได้ออกมาประกาศด้วยตัวเองอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้ภายหลังจากหมดสัญญากับต้นสังกัด ซึ่งนี่จะเป็นการปิดฉาก เจ็ด ปีเต็มกับเปแอสเชครับพร้อมกับการถูกยกย่องว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะระดับโลกของสโมสร จากสิ่งที่เขารังสรรค์มาตลอดกับทีมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องฝีเท้าเนี่ยทุกคนทราบถึงความยอดเยี่ยมของเอ็มบัปเป้เป็นอย่างดี และมันก็การันตีด้วยสถิติต่างๆ มากมายครับว่าแล้ววันนี้ครับเกมเองจะพาไปส่องสถิติเด่นๆของเอ็มบัปเป้ว่ามีอะไรที่เป็นที่สุดกันบ้าง และมันยากแค่ไหนครับต่อการที่จะมีคู่แข่งมาทำลายสถิติของเขา ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ อย่างที่บอกไปนะครับเอ็มบัปเป้คือสุดยอดนักเตะระดับโลกของเปแอสเชครับและจริงๆแล้วเนี่ยดูแล้วเส้นทางของเขาเนี่ยนะครับน่าจะกลายเป็นสุดยอดนักเตะระดับโลก ไม่ว่าจะอยู่กับสโมสรไหนก็ตามด้วยซ้ำไป อนาคตข้างหน้านะครับเราอาจจะได้เห็นเขาใส่ชุดสีขาวก็ได้ หลังจากนั้นเขาอาจจะทำสถิติมากมายกับเรอัลมาดริดอุ๊ยแอบพูดชื่อไปซะแล้วแต่ว่าสถิติที่เขาเคยทำไว้ได้กับเปแอสเชมีอะไรบ้าง แล้วมันยากต่อการทำลายแค่ไหน เริ่มกันด้วยสถิติแรกครับ ดาวซัลโวตลอดกาลครับ ย้อนกลับไปนะครับ เอ็มบัปเป้เนี่ยย้ายมาร่วมทัพเปแอสเชเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ภายใต้สัญญายืมตัวจากโมนาโก ก่อนที่ในอีกหนึ่งปีให้หลังนะครับ ทีมจะคว้าตัวมาแบบถาวรด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร เป็นสถิติที่แพงที่สุดอันดับที่ สอง ในประวัติศาสตร์สโมสรครับ แน่นอนนะครับเราทราบกันดีว่านี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าของเปแอสเชมากๆ ทั้งเรื่องของผลงานในสนาม รวมไปถึงภาพลักษณ์องค์กรด้วยนะครับการขายของที่ระลึกก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม และที่ผ่านมาครับมีเพียงซีซั่นเดียวเท่านั้นที่เอ็มบัปเป้นั้นยิงประตูไม่ถึง สามสิบ ลูก คือซีซั่นแรกที่ย้ายมาแบบยืมตัวนั่นแหละครับ ส่วน หก ปีหลังจากนั้นครับเจ้าตัวการันตีอย่างน้อยๆมี สามสิบ ประตูมาฝากแฟนๆอยู่เสมอ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมมากนะครับในการรักษามาตรฐานของตัวเอง ปัจจุบันครับเอ็มบัปเป้ยืนหนึ่งเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสร ที่จำนวนประตูทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า ประตู มากกว่าซูเปอร์สตาร์รุ่นพี่ทั้งเอดิสันคาวานี่ สองร้อย ประตูสลาตันอิบราฮิโมวิช หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประตู หรือแม้กระทั่งเนย์มาร์ครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ประตู ซึ่งเนย์มาร์เนี่ยนะครับแอบกระซิบนิดนึง คนนี้คือเจ้าของแข้งค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรนะครับ แต่ว่ายิงยังไม่ได้เท่าน้องเป้เลย ไม่ถึงครึ่งเลย เออ ด้วยตัวเลขที่เขาทำได้ครับ ยากมากครับที่หาใครสักคนมาโค่นเขาลงจากบัลลังก์เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีเท้าเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่รวมไปถึงการยืนระยะมาตรฐานที่ห้ามตกนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาทำได้ในตลอด ห้าถึงหก ปีนะครับ ต้องการันตีกันตัวเลขก็คือ สามสิบ ประตูขึ้นไป แต่ว่าเอ็มบัปเป้ดันทำได้แบบสบายๆซะอย่างนั้น ฉะนั้นแล้วครับกับสถิติดาวซัลโวตลอดกาลของเปแอสเชเชื่อว่าชื่อของเอ็มบัปเป้นั้นจะยังคงเป็นเบอร์หนึ่งต่อไปอีกนานพอสมควร บางทีมันอาจจะลากยาวเกิน สิบ สิบ ปีเลยก็เป็นได้ครับ ประเด็นที่สองครับยิงประตูในลีกเอิงมากที่สุดให้เปแอสเชครับสถิติต่อมาของเอ็มบัปเป้ครับเราโฟกัสเพียงแค่ในลีกเอิงฝรั่งเศสครับเพราะปัจจุบันแน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นรั้งอันดับหนึ่งของเปแอสเชที่กระทุ้งประตูได้มากที่สุดนะครับจำนวนประตูคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ประตูจากการลงสนาม สอง องร้อยสี่ เกมในลีกเอิงนะ ซึ่งค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เกมต่อประตูนะครับ และถ้าไล่ย้อนสถิติจะพบว่ามีเพียง สอง จาก เจ็ด ซีซั่นเท่านั้นที่เอ็มบัปเป้ผลิตประตูในเกมลีกได้ไม่ถึง ยี่สิบ ประตู นั่นคือซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ซึ่งขวบปีนั้นครับ เจ้าตัวทำได้เพียงแค่ สิบสาม ประตู จากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด เกม ส่วนอีกครั้งนะครับคือซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ครับ ยิงไป สิบแปด ประตู แต่ก็มาจากการลงสนามเพียงแค่ ยี่สิบ เกมเท่านั้นครับ และสาเหตุที่ปีนั้นเนี่ยพี่เป้เขายิงไม่ถึงแต่หลัก ยี่สิบ ประตูเนี่ยก็เพราะว่าอาการบาดเจ็บมันรบกวนอยู่ตลอดเวลา รวมถึงลีกเอิงเนี่ยตัดจบการแข่งขันเนื่องจากพิษของไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ และถ้าไปส่อง top list ห้าอันดับแรกที่ซัดประตูในเกมลีกเอิงให้กับเปแอสเชมากที่สุดเนี่ย ปรากฏว่าเอ็มบัปเป้นำโด่งมากๆนะครับ เอดิสันคาวานี่เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ประตู อันดับ สาม เป็นสลาตัน หนึ่งร้อยสิบสาม ประตู อันดับ สี่ กับ ห้า คือมุสตาฟาดาแลบและโดมินิกโรเชสตูที่ทำจำนวนทั้งหมด แปดสิบห้า และ แปดสิบสาม ตามลำดับ แล้วใครจะโค่นพี่เป้ได้ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าลูก ฉะนั้นแล้วครับเมื่อมองจากตัวเลขนะครับมันต้องบอกเลยว่าเอ็มบัปเป้เวอร์วังอลังการมากเป็นสถิติที่ยากต่อการจะต่อกรครับ คือคิดง่ายๆครับ ถ้าผู้เล่นเปแอสเชคิดจะล้มเอ็มบัปเป้เนี่ย คุณต้องยืนระยะอยู่กับทีมเนี่ย อ่ะ ถ้าเฉลี่ยก็อาจจะสัก เจ็ด ปีเท่านั้น คือต้องยิงประตูอย่างน้อย ยี่สิบห้า ประตูต่อซีซั่นใน เจ็ด ปีนะครับ โหดจัด ประเด็นต่อมาครับ ยิงประตูในแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดให้กับเปแอสเชครับ แล้วจะไม่เรียกว่าราชาของเปแอสเชได้ยังไงครับ เพราะสถิติของเอ็มบัปเป้เนี่ย โอ้โห มันสูงสุดในทุกด้าน สถิติรวมไปแล้วนะครับ สถิติในเกมลีกก็ไปแล้ว คราวนี้ไปดูอีกหนึ่งสถิติของเอ็มบัปเป้ในรายการยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันบ้าง เพราะว่าตัวประธานเป้เองเนี่ยนะครับยังถือครองสถิติอันดับหนึ่งตลอดกาลของรายการนี้ รวมไปถึงบอลถ้วยยุโรปทุกรายการเลย เอ็มบัปเป้ขึ้น No One อย่างแท้จริงครับ และแน่นอนว่าผลงานในรายการนี้เนี่ยส่วนหนึ่งต้องมาจากการลงเล่นสม่ำเสมอ และทีมก็มีผลงานที่ดีที่ได้เล่นในบอลยุโรปทุกปี และเข้ารอบลึกๆครับซึ่งกับเคสของเอ็มบัปเป้เองนะครับอาจจะไม่ได้ทะลุไปรอบลึกๆบ่อยครั้ง แต่ทุกซีซั่นเขามักจะมีประตูมาฝากแบบสม่ำเสมอ ซึ่งมันก็ไล่มาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเป็นต้นมานั่นแหละครับ นี่เห็นไหมฮะ มาทั้งสถิติรวมสถิติในลีกสถิติบอลยุโรป พี่เป้เขากวาดหมดเลย เป็น top เป็นราชาของเปแอสเชจริงๆ ในขณะที่ประเด็นสุดท้ายครับ การมีส่วนร่วมกับประตู การมีส่วนร่วมประตูพี่เป้ก็กวาดเหมือนกันนะครับสามสถิติที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือเรื่องของการยิงล้วนๆ แต่ว่ากับหัวข้อนี้ครับเรานำเอาเรื่องของการแอสซิสต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สถิติล่าสุดของเอ็มบัปเป้คือเขามีส่วนร่วมกับประตูของเปแอสเชตลอด เจ็ด ซีซั่นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ประตู เยอะมาก แบ่งเป็นยิง สองร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหม แล้วแอสซิสต์อีก เก้าสิบหก ครับแน่นอนนะครับว่านี่คือสถิติที่ยอดเยี่ยมของเอ็มบัปเป้ เพราะประเด็นก็คือว่าคุณอาจจะคิดว่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด ประตูที่มีส่วนร่วมเนี่ยต้องลงเล่น สี่ร้อย กว่านัด ห้าร้อย กว่านัด คือ สี่ร้อย ก็คือเท่เหี้ยๆแล้ว ห้าร้อย คือเท่มากๆ เจ็ดร้อย นี่คือ standard ครึ่งๆ ปรากฏเอ็มบัปเป้ครับลงสนามแค่ สามร้อยหก เกมครับ สามร้อยหก เกมทำได้มีส่วนร่วมได้ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเอ็ด ประตู นี่คือเอ็มบัปเป้ครับ ตัวเลขเอ็มบัปเป้ทิ้งห่างอันดับ สอง อย่างคาวานี่ไปไกลมากกว่า หนึ่งร้อย ประตูนะครับ เพราะหัวหอกชาวอุรุกวัยคนนั้นเนี่ยตัวเลขสถิติเนี่ยการมีส่วนร่วมในการทำประตูคือ สองร้อยสามสิบห้า ประตู และจากสถิติที่กล่าวมาเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าสถิติการมีส่วนร่วมกับประตูของเปแอสเชนั้น น่าจะทำลายได้ยากที่สุด เพราะคุณต้องทั้งยิงแล้วจ่ายมีทั้งความเฉียบขาดและการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม ผสมอยู่ในคนคนเดียว แบบที่น้องเป้มีครับ คุณอาจจะเรียกลีกเอิงว่า league farmer หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่คุณดูสิครับว่าซูเปอร์สตาร์หลายคนที่คุณพูดชื่อกันมาเนี่ยเอดิสันคาวานี่หรือแม้กระทั่งสลาตันอิบราฮิโมวิชหรือแม้กระทั่งเนย์มาร์ก็ทำไม่ได้เท่าครึ่งหนึ่งของน้องเป้ด้วยซ้ำครับ เพราะฉะนั้นความเป็นจริงข้อหนึ่งที่เราต้องยอมรับครับเอ็มบัปเป้คือราชาของเปแอสเชและความเก่งกาจของเอ็มบัปเป้นั้นสุดยอดและสูงส่งมากๆ ซึ่งคล้ายคลึงกับอีโก้ของเขานั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเอ็มบัปเป้นั้นเก่งแค่ไหนในโลกฟุตบอลณปัจจุบัน และแน่นอนว่าสถิติเหล่านี้ผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่ามันจะยังคงอยู่กับเปแอสเชไปอีกนานแสนนาน เผลอๆเนี่ยนะครับสถิติเหล่านี้จะไม่ถูกทำลายภายใน ห้าสิบหกสิบ ปีด้วยซ้ำไป เพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของเอ็มบัปเป้และเปแอสเชครับสิ่งที่เขาฝากไว้ให้คือการเป็นตำนานอย่างแท้จริง แม้ว่าตอนจบอาจไม่ได้สวยงามเท่ากับที่แฟนบอลคาดหวัง แต่สิ่งที่เขาทำให้กับเปแอสเชก็เยอะแยะมากมายจนสร้างประวัติศาสตร์ของตัวเขาเองกับสโมสรแห่งนี้ได้ คิดยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ไหมนะคลิปนี้อาจจะสั้นกว่าคลิปปกตินิดนึงแต่ก็พยายามที่จะหาคอนเทนต์มาเสิร์ฟให้ได้ทุกวันนะครับหลังจากนี้ครับเจอกันทุกวันที่ขอบสนามนะครับวันนี้เกมไปก่อนสวัสดีครับ